ล่าเหมียวทำถึงนอกจากหม่าล่าที่เด่นแล้วเครื่องดื่มก็ยิ่งเลิศฉันกินไปยังสนุกไปได้เลยดูดิ แล้วก็มาฟังเสียง กรอบปะเมนูหลากหลายของกินเพียบผมมานำเหนือล่าเหมียวครับ
โปรทุกวันจันทร์ตักไก่คิง555 กรัม รับไปเลย
ไก่ทอดพริกเสฉวนลองตักกันดูครับผม
มา อย่าลืมใส่ถุงมือกันด้วยนะครับ
แล้วก็ขอแนะนำปาท่องโก๋ปาท่องโก๋กินคู่กับหม่าล่าคือดีอะทุกคนลายหมูสามชั้นคือสวยอะ
ปา ดูสิว่าฉันจะแม่นขนาดไหนเชียว
เกือบแล้วมั้ง
หม่าล่ามีทั้งซุปมีทั้งแห้งนะครับ วันนี้ของแห้งครับ
วันนี้มี 5 เมนูแนะนำปลาต้มผักกาดดองทอดพริกเสฉวนหม่าล่าแห้งแล้วก็องุ่นชีสครับแล้วก็ตัวพระเอกของวันนี้คือนะครับปลาต้มผักกาดดอง
ไก่
169 บาทครับคือปริมาณเท่านี้169 บาทอะพี่บนป้ายเขียนไม่ต้องหารให้เยอะขนาดนี้แบ่งเหอะกินไม่หมดเมนูต่อไปไก่ทอดพริกเสฉวนแล้วก็หมูคุรุบุตะผัดพริกหยวกครับผมรสชาติของปลาต้มผักกาดดองจะออกเปรี้ยวเค็มหวานความหวานนะครับมาจากปลาแล้วก็เห็ดให้ปลาเยอะขนาดนี้คุณพี่เกรงใจปลาในมหาสมุทรบ้างมันจะมีเหลือให้รุ่นลูกรุ่นหลานเรากินไหมเนี่ยสดสุดแล้วอิ่มอกอิ่มใจสุดๆเมนูที่ผมชอบมากที่สุดนะครับคือน้ำเนี่ยชาชีส
กิน ยกนิ้วอ่ะชีสคือละมุนมาก
ลื่นคอสุดๆไม่เลี่ยนเลยครับแล้วก็ข้างใต้มีเนื้อองุ่นให้กินด้วยส่วนหมูคุรุบุตะก็หอมหอมเห็ดหูหนูที่เอามาผัดด้วยกันกินคู่กับหมู texture คือดีจัดใช้ตะเกียบกินหงุดหงิด
ใช้ตะหลิวกินเลย
แล้วก็ฟังดีๆนะ กรอบปะกรอบมากผมไม่รู้นะครับว่าคนดูชอบกินหม่าล่าแบบไหนแต่ผมอะชอบกินแบบแห้งมากกินคู่กับซอสหม่าล่าของทางร้านคืออร่อยส่วนไก่ทอดไม่ต้องพูดถึงครับอร่อยเหมือนกันกินเสร็จแล้วก็ต้องล้างคอด้วยชาชีสขอโปรโมทอีกรอบนะครับชาชีสอะคือดีมากก็อันนี้คือเมนูของทางร้านนะครับไปดูกันได้นะครับทุกๆคนแวะมาด้วย